안녕하세요 ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงวันที่ 20 มกราคม 2564 เป็นวันที่ Identity V ได้อัปเดตสิ่งใหม่ๆเข้ามาในโลก Identity V ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มลูกแก้วของผู้รอดชีวิตคนใหม่ หรือ skin แมรี่ระดับ S ที่นำเข้ามาขายนั่นเอง แต่ถ้าถามว่าสุ่มลูกแก้วไหมนะเหรอ เราไปดูดิ สูเบิ่งติละสู 42 ฉบับบ่ได้ยังจักอย่างป๊าดโท อะไรจะเกลือขนาดนั้นก็ไม่สุ่มนะครับ <laughs> เพราะว่าสิ่งที่เราสนใจมันก็คือ skin ระดับ S ของคุณย่าแมรี่นั่นเอง ด้วยก้อนเกลือที่เรามี เราจะทุ่มให้กับคุณย่าแมรี่นั่นเอง มาซื้อกันเลยดีกว่าอันยะ เอาว่าเอาค้าง อุ๊ย สวยมาก สวยไม่ไหวอ้ายบอกเลยว่า สวย ตัชมันเลิศนะเลิศว่ะ ที่สุด จึ้งมาก จึ้ง เลิศ ชอบ ซื้อ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่ามาทุกคน ไปเลย let's go โอ้โห ทุกคนดูดี บอกเลยเต็ม10ให้100เป็นไงล่ะโอ้สวยมาก สวยไม่ไหวดูดิ ขนาดแผ่นหลังของยายยังสวยอะข้ามนอนนอนโอ้ my god ต้องไปตำแล้วไหมจังหวะเนี้ย ข้างในมีคนหรือเปล่า ขออนุญาตเสกกันช่องสองผู้ อุ้ยมีว่ะเสกกันช่องสองผู้ จะไปไหน จะไปไหน เอ้าไม่โดน ไม่โดนอ่ะ ไม่โดนสิก็ไม่โดนสิวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป เจ้าโจรวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป ยังไง ยังไง อุ้ยเสกกลับไม่ทันวะไม่เป็นไร เดินตีก็ได้ จะหนีย่าไปไหนแล้วครับ ฮะ จะหนีไปไหน กลับมานะ โถเอ้ย วิ่งไวสมัทไม่เป็นไร อีก4 วิกระจกคันช่องเราจะมาแล้ว ยังไง ชะตาของเธอมันขาดแล้วนะ จะดิ้นรนอีกเหรอ เอ้า เฮ้ย เมื่อกี้น้ำมันอะไรน่ะทำไมมันไม่โดนล่ะ เอาวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป เฮ้ย ฉันไม่ใช่กบนะจะมาส่องทำไมเนี่ย โอ๊ย ส่องทำไม ไม่ต้องส่อง ไม่ ไม่ให้ดูความสวยหรอก ทำไมฮะ ทำไมฮะ กระจกตักมากก่อน เสกกันช่อง ไม่โดน ไม่โดน โดนสักที โอ้โห กว่าสิโดนแต่ละเถื่อนี่ก็โอ้โหลุ้นแทบตาย มา เราไปนั่งกันดีกว่านะเจ้าโจร ตรงนี้ไม่มีคน ไปนั่งข้างหน้าดีกว่า ตรงนู้น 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 เอ้ย เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง เอาว่า พวกเซอร์พวกนี้ เอาว่า มานั่งตรงนี้แล้วกัน จะได้โซนง่ายๆเนาะ โอเค แล้วก็มีใครจะมาหรือเปล่าเอ่ย ไหน ขอย่าดูหน่อยสิ หูขึ้นนะ เฮ้ย ตรงนั้นมีคน ใครกัน ใครกัน อุ้ย อ๋อ อ้าว ตรงนี้ก็มีคน เอาส่องหน้าพ่อเหรอฮะ ส่องหน้าพ่อเหรอลูก รอพ่อเหรอ คนนี้ก็จะไปไหนน่ะ จะไปไหนเหรอจ๊ะ จะไปไหนละจ๊ะอ้าว มาดูกันสิว่าเธอกับฉันน่ะใครจะถึงเก้าอี้ก่อนกันละฮะกันสองช่องทู่ มาเข้ามาช่วยสิช่วยวะเข้ามาช่วยสิเพื่อนของเจ้ามาช่วยสิมาช่วยสิไม่ช่วยหรอไม่ช่วยหรอเอ้าเอ้าเอ้าตายนะตายเอ้าอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เกือบโดนพับไม้ <laughs> ไว้เกือบตายอ้าวแล้วคนสวนไม่มาแล้วหรอคนสวน เอ้ยไม่มาแล้วว่ะเอาว่ะ ไม่จ้องหน้าพ่อแล้วเหรอ เอาลำลึกความหลังว่าเอาว่าถอนใหญ่เลยนะเก้าอี้ตัวนั้นน่ะ ถ้าเธอถอนฉันก็จะซ่อมเป็นไงล่ะ โอ้โหทุกคนเอาจริงปะ ถ้าซ่อมยังสวยอะสวยไม่ไหว มา แล้วก็เอา น้องทอยของเราทอยเซ็กนะคะไปนั่งตรงนั้นดีกว่า มาลูกมานั่งตรงนี้ดีกว่าเนาะมา แล้วก็ มีคนปั่นเปล่าอ๋อตรงนู้นเครื่องสั่นๆน้องลูก้าใช่ไหมจ๊ะกันสองช่องผู้เอ้ย เอ้ยไม่โดน <laughs> เอ้ยไม่โดนอ่ะเฮ้ยโอเคไม่เป็นไรกระจกว่าว ไม่โดนไปสิ พังไม้ก่อน มีใครจะมาช่วยหรือเปล่านะอุ๊ยเสียงใกล้ๆแหมแฮ่นี่ก็พังใหญ่เลยนะจ๊ะ ยังไง ลำลึกถึงหน้าพ่อเหรอจ๊ะถึงหน้าพ่อเหรอจ๊ะฮะลูก แหมจะเรียกพ่อมาปกป้องเหรอจ๊ะฝันไปก่อนเถอะเดี๋ยวเราซ่อมตรงนี้ไว้ก่อนละกันเพราะว่า น่าจะเอาเขามานั่งตรงนี้แล้วกันเนาะ ว่าแต่ลูก้าเขาจะ อ๋อปั่นจนเสร็จเลยว่ะเอาไงดีเอาไงดีงั้นเราจะไม่ได้เราต้องเก็บสีให้ได้ทุกคนมาเดี๋ยวเราพังตรงนี้ให้มันพังไปก่อนพังสักทีหนึ่งสิเนี่ยจะได้แบบโอนง่ายๆเอ้ายังไม่พังอีกเหรอโอเคโอเคพังยัง พังยังโอเคพังแล้ว มา จะมาช่วยหรือเปล่าเอ่ยลูก้าลูก้าคุงมาหรือเปล่าโอ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเราลึกถึงหน้าพ่ออีกแล้วเหรอถึงหน้าพ่ออีกแล้วโอ้ยทันว่ะเอาว่ะรอบนี้เขาทันว่ะ แต่หนีกระจกของย่าไม่รอดหรอกนะ เธอน่ะหลานๆสุดที่รัก แล้วก็คนนั้นวิ่งไปตรงนู้นโอเค คนนั้นใช้ลูกเอกไปแล้วมาไปนั่งที่เดิมดีกว่า มาเลยมาเลย ตรงนู้นวิ่งไปตรงนู้นใช่ไหม จะหนีย่าไปไหนหรอจ๊ะคนสวนเอ๋ยน้องเอ็มมา ไม่รอดหรอก สู้เจ้าบ่รอดหรอก สิหนีค่อยไปใส่ แลนเข้าไปยังไงก็หาเจออยู่แล้วจ้านี่ไงรอยเท้ารอยเท้ามันชัดเจนแล้วฉันก็เห็นเงาของเธอแล้วนะ ตายไปซะ เอาไม่ตาย <laughs> คือบอดตายฮะ บอดตาย โอเค น้องลูก้าไปไหนแล้วตรงนี้ไม่มีหูขึ้นแฮะ งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน perk เป็นปีเปอร์แล้วกัน แล้วก็เอาวางดักไว้โอเค ทุกคนไม่ต้องตกใจเด้อคลิปไหนที่มันพูดไม่ค่อยชัดน่ะมันเป็น original ของช่องนี้แล้วนะทุกคน <laughs> ช่องนี้มันชอบพูดไม่ชัดน่ะโอเคปักปีเปอร์ไว้ สูอยู่ไซเชื่อมเครื่องบอ อยู่ไซเนอะอยู่ไซ เด็กน้อย เด็กห้อยโอ้ยเด็กน้อยหำโซนี่อุ้ยอุ้ยหูขึ้นหูขึ้นหูขึ้นแถวนี้อะเปล่าเอ่ยแถวนี้อะเปล่าเอ่ยไม่อยู่หรออยู่ไหนโอ้ยหูขึ้นแถวเนี้ยอยู่แถวนี้แหละกระจกสองผู้เอ้ยไม่ใช่สิคันช่องสองผู้ไม่เจออะเอา อยู่ไหนวะ แต่หูขึ้นแฮะ หนีไม่รอดหรอกอยู่แถวนี้แหละเชื่อดิต้องอยู่แถวนี้แหละ ตรงนี้ก็หูไม่ขึ้นแฮะ อยู่ไหนวะ อยู่ใส เจ้าอยู่ใสเนี่ยอยู่ไหนอะฮะหาไม่เจอว่ะ อ่ะเราอยู่ตรงนี้ไม่มีอะ แสดงว่าต้องอยู่ ไม่ใกล้แล้วไม่ไกลแถวนี้แหละเชื่อสิ เครื่องตรงนี้หรอ ใช่ไหม มีเปล่าไม่มีหรอปักปีเปอร์ไว้แล้วกันอยู่ไหนอะ หรือว่าตรงนี้ สู ออกมาเถอะหาปะพอแล้วเนี่ยโอ้โห คันช่องสองผู้ เอ้ยอยู่ที่ไหนโอ้ย หาไม่เจอ เจ้าอยู่ไส เจ้าลูก้าอยู่ไสหนออ้าวแหมแอบในตู้เลยเหรอถามจริงเกือบหาไม่เจอแล้วไหมล่ะดีนะมีกระจกส่องผู้อยู่ ไปนั่งตรงนั้นเลยแอบซะเนียนเลยนะเธอน่ะ มานั่งตรงนี้โอเค แล้วเดี๋ยวเรากลับไปเอาน้องเอมม่าน้องคนสวนดีกว่า อยู่ตรงไหนนะ คันช่องสองผู้ กลับไปแบบเก๋ๆสวยว่ะสวยอ้าว สวยมากทุกคนสวยจริงๆเลยนะความสวยอะ อย่าลืมไปตามกันล่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอันยังคำสมิดะบ๊ายบายมันสวยนะทุกคนไปตามกันด้วยล่ะ